ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่แหละว่าเก็บยังไงให้มันเก็บเสร็จแล้วเหมือนของมาด้วยกัน
ให้มันเหมือนแบบมาเป็นเซ็ตกระบะไฮไลท์ตรงท้ายเนี่ยฮะยากมาก
หลายคนนะครับที่ทำการแปลงเนี่ยอย่างถ้าเป็นผมคิดนะ แปลงหน้าเสร็จปุ๊บผมก็คงไม่แปลงท้ายไฟท้ายเดิมก็ได้
ใส่คิ้วล้อก็จบแล้วใช่
แปลงหน้าแปลงท้ายแปลงทั้งคันเป็น Bronco คันแรกในประเทศไทยเบ็ดเสร็จพี่ถ้าสมมุติลูกค้าสนใจอยากที่จะทำชุดนี้
แบบนี้เลยเอาแค่ body นะบอกราคาเลยครับ
ฮะ สวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับจริงๆที่เรามาที่เนี่ยเพราะเจ้าคันนี้เลยถ้าเกิดหลายๆคนติดตามฟอร์ดอยู่นะครับเห็นเจ้าคันนี้น่าจะรู้จักนะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยที่ไม่ได้ติดตามเลยเห็นคันนี้งงแน่นอนว่าเป็นรถอะไรนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นหน้ารถที่เขาเรียกว่า Bronco นะครับเป็นหน้าของ Ford รุ่นหนึ่งซึ่งเขาเพิ่งเปิดตัวที่เป็นตัว Raptor นะครับก็คือเป็นตัว High Performance มาหมาดๆนี่เองแล้วตอนนี้มีในประเทศไทยแล้วต้องบอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับดูส้นทรงองเอวครับดูโป่งครับอันนี้คือเดิมๆนะนี่คือเดิมๆออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วตอนนี้ครับเจ้าคันนี้อยู่ที่ชนะ e-sport นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันกับพี่โบ๊ทกันครับว่าเจ้าคันนี้มาที่นี่ได้ยังไงความเป็นมาเป็นยังไงนะครับโอเคไปเจอกับพี่โบ๊ทครับ
สวัสดีครับจากร้านชนะครับผม
นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
เจอกันอีกแล้วฮะ
ต้องบอกเลยว่าทุกคันที่เราพาเพื่อนมาชมวันนี้นะครับสุดทุกคัน
สุด
นะครับที่แรกกะว่าจะมาถ่ายคันเดียวไปมาไม่ได้ว่ะ
เห็นของดีที่ชลบุรีมันเยอะไง
แล้วจริงๆอ่ะยังมีอีกหลายคันแต่ต้องกลับมาใหม่เพราะว่าจริงๆวันนี้เวลาเราน้อยนะครับแต่ก็ต้องถ่ายให้หมดนะครับข้างหลังที่
นี่คือผลงานล่าสุดนะครับ
ครับผมมันคืออะไรยังไงทำไมมันถึงมาอยู่เมืองไทยได้พี่
มันเป็นตัว Bronco นะฮะ
บอนโค
ในโฉม Raptor Bronco
นะครับจริงๆมันเป็นรถนอกเนี่ยแหละ
ตัวนอกอเมริกา
ในไทยไม่มี
ของไม่มี
นะครับแล้วคันนี้คือเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นอะไรยังไงมันมาอยู่ที่เราได้ยังไง
อันนี้คือตัวแปลงนะครับแปลงจากต้องบอกเลยไหมว่าแปลงจากรุ่นอะไร
ให้เดาไหม คิดว่าเป็นรุ่นอะไรดีกว่าคอมเมนต์เข้ามา
ลองดูไหม เดิมเป็นรุ่นอะไรก่อนที่จะแปลงเป็นแบบนี้
ใช่คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วตอนนี้คือแปลงคือใช้รถในไทยใช่ไหมพี่
ใช้รถในไทยแปลงนะครับแล้วก็อะไรที่เห็นนี่คือ
ครับ
Bronco 100%นะฮะเอามาใส่เข้าไป
เหมือนกับเราซื้ออะไรรถแท้มาเลย แล้วก็มาแปลงเลย
แปลงจุดยึดสร้างใส่เข้าไป
เริ่มไม่ถูกฝากระโปรง
ฝากระโปรง
อันนี้แท้เลย
แท้
มีต้องตัดต้องเจาะอะไรยังไงไหมพี่
ไม่มีนี่คือเป๊ะๆของมันเลยแหละ original
อ๋อทรงมันเลยโหดูผมให้ดูไอ้นี่ก่อนเขาเรียกว่าเป็นรอย
นี่
fitting แล้วกัน
fitting
โอ้โห เนียนกริบนี่คือเข้ารูปเข้ารอยเขาหมดเลย
ถูกต้องของมันแหละ
นะครับ แล้วก็จะมีตัวพลาสติกตรงนี้
สกู๊ปฝากระโปรงจมูก
สกู๊ป นี่ก็คือของแท้เขาเหมือนกัน
ใช่ครับระบายอากาศใช้งานได้เลยเนี่ยของมันเดิมๆแบบนี้เลย
อ๋อ จะบอกว่างานเนียนก็ไม่ได้เพราะมันคือของแท้
มันคือของมันนั่นแหละของแท้
มันคือของแท้ นะครับแล้วก็พวกสติกเกอร์ลายพวกนี้นี่เราออกแบบเองหรือว่า
ออกแบบเองฮะ
อ๋อเราออกแบบเองนะครับอันนี้คือ
Composite อ่ะ
อ๋อเฮ้ยแต่เสียงมันเหมือนเหล็กนะ เสียงอารมณ์เหล็กเลยนะอ๋อแต่จริงมันคือ
ใช่ใช่ใช่
composite เพื่อลดน้ำหนัก
เหมือน F150 เหมือน F150 ใช่
นะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่ารถตัวนอกที่เป็น High Performance ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ใช้เหล็กแล้วเขาจะใช้เป็น
ไม่ใช้เหล็ก
composite
มันสามารถยืดหยุ่นได้เวลาจำเนินลุย
ไปดูดีๆนะบางคนบอกว่าเห็นพวกRaptor หรือว่า F150 Raptor เนี่ยจะเห็นว่ารอยตรงเนี้ยมันจะห่างกัน
ห่างครับห่างเลยเนี่ยห่างเลย
ไม่ใช่ว่าเขาประกอบมาไม่ดีนะบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเขาประกอบมามันไม่ชิดจริงๆอ่ะเขาห่างไว้เพื่อพอเวลารถเนี่ยวิ่งแบบโหยยบยาบยบยาบยบยาบเนี่ย
ไม่ชิดไม่ชิด โอ้ย นั่นแหละ
มันจะต้องให้ตัวได้
มันออกแบบมาเพื่อลุย
แล้วไม่กระแทกกัน
ไม่
รถลุยหรือว่ารถวิ่งทางทะเลทรายอะไรแบบนี้เขาจะต้องให้ตรงนี้ขยับได้นะครับอันนี้เป็นคำตอบหนึ่งข้อเผื่อที่มีใครอยากรู้อยู่
เผื่อมีคนสงสัยนะอุ้ยประกอบไม่ชิดเหรอเนี่ยว้า
ใช่มันให้ตัวลองไปดูคลิปต่างประเทศพอเวลารถที่เขาวิ่งทะเลทรายที่แบบมันให้ตัวเยอะๆอันนี้จะขยับอันนี้คือส่วนอะไรของมัน
ยบ อันนี้ถอดได้
ถอดได้ด้วย
<laughs> ผมต้องบอกกันเลยว่าอะไรมันหายากมากนะอันนี้คือสร้างขึ้นมาเองมันคือ
อ๋อ ครับ
ผมเรียกว่าคิ้วขอบตาเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือจริงๆรถของมันมันจะเป็นแบบนี้
ครับ
บางรุ่นก็มีไฟเลี้ยวข้างบน
อ๋อ
แต่คือบอกเลยว่าชิ้นนี้หายากครับ
ครับก็เลยต้องสร้างขึ้นเอง
เรา สร้างขึ้นมาเอาแบบถ่ายรูปหล่อๆไว้ก่อน
เฮ้ยแต่จริงๆผมว่ามันอาจจะแบบ มีฟังก์ชันไหมอาจจะแบบใส่ rack ใส่ไฟ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเป็นไปได้นะเป็นไปได้เป็นไปได้
ใส่ สปอตไลท์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีหน้าที่อะไร
แต่เดิมๆของเขาจะต้องมีตัวนี้ด้วย
ต้องมี
จริงๆข้างในเนี่ยมันก็จะมีจุดยึดมาด้วยนะ
จุดยึด มีจุดยึดของมันใช่
แต่หาไม่ได้ไง
หาไม่ได้
สร้างซะ
<laughs> หายากหายาก
นะครับอ่ะ
กระจังหน้า
อันนี้ก็คือ
นี่ก็คือของแท้นะครับ
ของแท้เลยไฟหน้านี่ก็แท้หมดเลย
ของแต่งแล้วกัน
อ๋ออันนี้ไฟแต่ง
ไปแต่งของแท้ไม่ไหวเหมือนกัน
แสดงว่าแพง
แพงมาก
หน้าเขาจะแบบอารมณ์รถจี๊ปหรือว่าเป็นรถแบบ
ยุคเก่าๆอ่ะ
เพราะว่ามันยาวแบบยาวมานี่เลยนะครับ
นะแปลกตาแปลกตา
แต่ยังคงมีเอกลักษณ์ของ Ford ก็คือมีตัวสัญลักษณ์ Ford อยู่
FORD
นะครับแล้วก็จะมีไฟสิว
กล้องด้านหน้า
ด้านบน กล้องนี่เขามีมาอยู่แล้ว
นี่ ของรถรุ่นเดิม
ก็คือสามารถเอามาใส่ได้เลย
เอามาใส่กันได้ใช่
นะครับ อย่างฝากระโปรงเบิกมาเท่าไหร่พี่
48,000
รวมพลาสติก
ยัง
ยังไม่รวม
แยกไม่รวมนำเข้าไม่รวมค่าขนส่ง
แล้ว โอ้ฝั่งเนี้ยตัวกระจังหน้ากับไฟ
กระจังหน้าไม่แพงนะ
จริงเหรอ
กระจังหน้าไม่แพงกระจังหน้า10,000
แท้
กว่าบาท
แท้ใช่ไหม
แท้ made in Canada ไฟนี่แพงไม่ซื้อครับต้องซื้อของแต่งดีกว่า
ไฟพี่ อันนี้เท่าไหร่ไฟของแต่ง
40,000 45,000ข้อดีมันคือมันเป็นลูกแก้วไงสีลูกแก้ว
คู่ละ ใช่
ธรรมดาก็จะถูกกว่านี้หน่อยเป็น LED เป็นชิป LED
อ๋อแต่นี้สวยกว่า
นี่สวยกว่าดูดีกว่า
นะครับเหมือนตัวท็อปเขา
ใช่ถูกต้อง
นะครับแล้วจริงๆเขามีด้านข้างที่เป็นทับทิมด้วย
ไฟลี
อ๋อนี่ไฟหรี่เหรอ
ใช่ไฟลีไฟลี
อ๋อ แล้วก็ลงมาที่กันชน
กันชนเหล็ก
เฮ้ย
นี่คือ Raptor เลยฮะแบบนี้เลย
เดิมๆเขาเป็นกันชนเหล็กมาแบบนี้เลยพี่
ถูกต้องแบบนี้เลยเนี่ยแหละ
นี่ไม่ใช่กันชนแต่งนะครับถ้าดูเนี่ยทีแรกเรานึกว่าเป็นกันชนแต่งคือหน้า Bronco เดิมๆมาแบบนี้เลยอ๋อนี่มันจะมีน็อตบานเลย
น็อตยึดเพียบเลยอะ
นะครับ
แยกชิ้นได้เลยเนี่ย
นี่แล้วก็ชิ้นเนี้ยที่รู้สี บอลเนี่ย คืออีกหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นอันนี้ก็แท้งใต้เครื่องอลูมิเนียมอีกหนึ่งชิ้น
อีกหนึ่งชิ้นนี่คือพี่ยกของเขามาหมดเลย
ยกหมดเลย
โอ้โห
หูลากขอลากอีกหนึ่ง
ครับ
ไฟตัดหมอก
ครับ
คิ้วพลาสติกใต้ไฟตัดหมอก
นี่
ข้างล่างใต้กันชนอีก
นี่อีกโอ้โหโคตรเยอะ
รายละเอียด detail ของเขา
ผมแอบสังเกตไฟตัดหมอกเขาเนี่ย ตัว Raptor F150 ก็เป็นยี่ห้อนี้
ใช่ถูกต้อง
นี่เป็นยี่ห้อนี้หมดเลยที่มาจากโรงงานนะ
ใช่ แต่แปลกทำไมเป็นสีส้มไม่รู้เหมือนกันสีส้ม
อาจจะเป็นกฎหมายจากฝั่งเขาหรือว่าแต่ละประเทศอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ อืม
นี่เซ็นเซอร์ก็พี่ก็ย้ายมาใส่
ใช่6 จุดนะใช่ของมันใส่ได้เลย
ครับ อ๋อเขาไม่รู้อยู่แล้ว
มีรูอยู่แล้ว
นะครับนี่อันนี้คือด้านหน้า หล่อจัดแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของโป่ง
โป่งแก้มดูด้านตรงเนี่ยมันพอดีเลยนะ
มาอย่างนี้ด้านข้างคือจบที่ประตูพอดี
คือ ตรงกันเป๊ะเลย
โดยปกติที่เราแปลงถ้าเป็น F150 เนี่ยมันจะออกมาอีก
ป่ องเลย
แล้วค่อยมายุบตรงนี้
ใช่
แต่นี้พอดีเลย
ก็งงเหมือนกันว่าตอนที่เอาอะไหล่มาทาบอุ้ยมันไม่ได้ใหญ่เลยนี่หว่าแต่มันใหญ่เพราะไอ้นี่
ใช่
<laughs> ใหญ่เพราะคิ้ว
คิ้วดูคืบครับ
โอ้โห
คืบแบบสุดคืบเลยอะ
10 นิ้วมั้ง original เดิมๆของ Bronco เลย
นี่ครับ Bronco เดิมๆมาก็คือจะโป่งใหญ่ขนาดนี้เลย
โอ้สุดๆอะใหญ่
โอ้โหสุดยอดแล้วตัวแก้มพี่
แก้มเราก็ต้องมา custom ตรงประตูแหละให้มันรับกัน
ต่อตรงนี้
ตรงนี้ก็ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมานี่คือ detail เดิมของมันหมด
คมสันด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนของเดิมมันมากเลยนะเหมือนของตัวรถอะ
อ๋อตัวรถเดิมใช่ป่ะใกล้เคียงคล้ายๆคล้ายๆ
ใช่ นะเพราะจะเป็นเหลี่ยมคล้ายๆกันแต่ก็จะไม่เหมือนตรงที่จะมารับไฟตรงนี้
คล้ายๆตรงนี้ใช่
นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นครีบ นะครับ
นี่ก็หายาก
นี่ก็แท้เหมือนกัน
<laughs> หายาก
โหต้องหาให้ได้เพราะมันเป็นรถใหม่ประเด็นเลยคือมันเป็นรถใหม่
มัน เพิ่งเปิดตัวเมื่อปี65
ครับ
กว่าจะมีอะไรที่แบบจบได้ก็โอ้ใช้เวลานี่ผมทำมาประมาณ8 เดือน
จริงๆเวลาที่ทำไม่เท่าไหร่เวลาหาของ
หาของนานนั่นแหละ8 เดือน
<laughs> นะครับแล้วรถคันนี้นะผมต้องบอกเลยว่าพี่เขาดีไซน์ได้ลงตัวมากๆคือในการหาของเข้ามาใส่ให้มัน match กับตัวรถนะครับดูดิรถสีส้ม ล้อสีส้มอันนี้เป็นล้อ Fuel
ใช่
นะครับหล่อมากจริงๆพี่ก็มีเนี่ยเป็นไงอุปกรณ์
เอาไปไล่ตีคน
<laughs>
<laughs> ที่ดามฝากระโปรงค้ำไว้
อ๋ออันนี้เป็นล้ออะไรพี่
ล้อ Fuel ขอบ20ครับ
ครับ
ออฟเซ็ตลบประมาณ18ใจผมอยากลบ44ล้นๆแต่กลัวมันจะล้นเกินไป
แต่นี่กำลังสวยผมว่ามัน
พอดีพอดี
พอดีพอดีล้อลายนี้เคยเห็นนะแต่ไม่เคยเห็นสีนี้
ก็คือซื้อล้อมาแล้วก็เอาไปทำสีอีกรอบหนึ่ง <laughs> สองต่อเลย
อ๋อเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย
ใช่ต้องการเป็นสีเดียวกัน
นะครับนี่ด้วย detail เล็กๆน้อยๆ
ใช่ใช่
รวมถึงเบรกด้วย เบรกก็เป็นสีส้มเหมือนกัน
แต่สีจะเพี้ยนนะเบรก
<laughs> อันนี้เป็นเบรกของอะไรพี่
20Z มั้งตัวนี้6 pot
20Z นะครับ
จานน่าจะ410หรือ420ผมจำไม่ได้
พอดีเลยกับขอบ20นะครับ
ใช่พอดีลงตัว
แล้วก็ยาง
ขนาด 37
37 นิ้ว นะครับโหดๆเลยนะครับจริงๆ Bronco มันไม่ใช่เป็นรถกระบะถูกไหมพี่
คล้ายๆแบบพวกจิ๊บ SUV อย่างเงี้ย
มันจะเป็นรถ5ประตูอันนี้พี่ก็ต้องแปลงใช่ไหมข้างหลัง
แปลงเอาคิวล้อมาใส่ให้ได้
อ่ะคิ้วล้อแท้เขา
ใช่
ต้องตัดต่อเลยไหมพี่
ไม่
ไม่ต้องตัดต่อเลย
ต้องเลย
แล้วตัวโป่งเนี่ยครับ
โป่งเหล็กนี่คือ modify เลยฮะ
เหล็กเหรอ
ฝีมือล้วนๆเลยฮะ
นี่เหล็กเหรอ
เหล็กแต่น่าจะเคาะไปน่าจะหนักสีโป๊ะ
อ๋อ
<laughs> เหล็ก
หุยแต่มันเข้ากันมากเลยอ่ะจริงๆถ้าเป็นโป่งเดิมของเขาเนี่ยมันจะไม่สามารถ fitting กับตัวโป่งนี้ได้ใช่ไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลย ใช่ไม่ลงเลยไม่ลงเลย
ก็เลยจะต้องเอามาทำให้มันดูดิ เข้าหมดเลย
ใช่ขอบยงขอบยางเก็บคิ้วล้อให้เข้า
นะครับ โอ้โห เนียนกิ๊บ มันไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่แหละว่าเก็บยังไง ให้มันเก็บเสร็จแล้วเหมือนของมาด้วยกัน
ให้มันเหมือนแบบมาเป็นเซ็ตกระบะ
โหอันนี้ต้องแปลงเยอะมากเลยนะพี่
โหใช้เวลาอยู่แล้วเนี่ยกระบะที่ใช้เวลาหน้าง่ายหลังยาก
ใช่ป่ะ สุดยอด
แล้วเราจะ fitting ยังไงให้ใช้ขอบกระบะของ Next Gen ได้
นี่เนี่ยทุกอย่างเนี่ยดูดินี่ด้านบนนี่ก็คือยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยผมแอบก้มไปดูตรงที่พี่กรุเนี่ยตรงกรุเนี่ย
ตรงไหนวะ อ๋อกุกำมะหยี่
อันนี้คือของมัน
ของมันใช่ครับ
อ้าวแล้วจุดยึดอะพี่พวกจุดยึดต่างๆ
จุดยึดก็ ต้องโมกันมั่วเลย <laughs>
อ๋อเห็นไหมยังได้ความที่แบบกุ ได้เหมือนเดิม ก็เลยทำให้งานเรียบร้อยมากๆในบางครั้งอะที่เราทำมาเนี่ยบางทีอาจจะต้องหายางมาปิด
ใช่ ใช่ดูดีดูดีดูดี หายาง
พลาสติกมาปิด
พลาสติกรุ่นอื่นมาแปลงใส่
ข้างหน้าก็เหมือนกันนะดู เห็นไหมข้างหน้าก็เหมือนกัน
ใช่ใช่
โอ้โหเนียนกิ๊บ นะครับ แล้ว detail ของตัวโป่งเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับมีโป่งเสร็จปุ๊บ ผมจะให้ดู เขาเรียกว่าอะไรกันโคลนแล้วกัน
ยาง กันโคลนยาง
นี่กันโคลนเขาก็แบบว่าเฉียงตามตัวรถครับเห็นไหม นี่คือของแท้ของมัน
ใช่
แล้วตรงนี้พี่ตรงนี้ล่ะ
โมดิฟายใหม่หมดเลย
ปั้นนี่ด้วยเหรอ
<laughs> ปั้นหมดฮะ
ผมอยากจะบอกว่าผมนับถือใจพี่มากคือคนที่จะปั้นรถแล้วออกมาเนียนอ่ะจะต้องสังเกต
รับ
detail ทุก detail เป็นใครจะมาทำตรงนี้รับ
อันนี้ยังไม่เป๊ะ 100% นะรีบ
สุดยอด
ทำ
นี่คือพี่เขาทำให้ตรงเนี้ย มันออกมารับด้วยดูดิเนี่ยนิดเดียวก็เอา
ให้มันรับกัน
บางคนไม่ทำนะ
ปล่อย
ก็คือปล่อยได้เลยแต่พี่ทำ
อันนี้นิดนึงก็ตีให้มันรับกับบางโคน
ครับนี่แล้วผมให้ดูเส้นสายตัวรถนะดูจากด้านข้างเนี่ย เห็นไหมเส้นสายมัน
หายใช่
เนี่ย มันรับกันหมดนะครับนี่ก็เหมือนกันรับกันหมด โหพี่นี่คือใส่ใจรายละเอียดมาก
ด้านหน้าก็คือผมว่าเส้นสายด้านหน้ามันเยอะกว่าด้านท้ายด้านหน้านี่คือแบบ
อ่ะ
มันต้องแบบมาอ้อมไปฝั่งนู้น
ใช่
เหลี่ยมฝากระโปรง
เยอะ
เยอะเยอะครับเยอะเยอะ
ทีนี้พอมาเจอด้านรถก็จะเรียบไปหน่อยแต่ด้วยความที่พี่เขาก็จะใส่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยพวก detail พวกเนี้ย ให้มันไปรับกับด้านหน้าได้นะครับแล้วก็อันนี้คือของเราเอง
option
อ๋อของ option
เอามาทำสีใหม่
ให้เข้ากับธีมตัวรถเลยคือดำกับส้มที่เป็นส้มเดียวกับตัวรถ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้โห แล้วพี่เขาก็เข้าใจเลือกนะว่าตรงไหนจะต้องเป็นสีส้มตรงไหนจะต้องเป็นสีดำนะครับแล้วก็โลโก้สติกเกอร์นี่คือสติกเกอร์ของตัว Raptor
ของ Raptor V6 นั่นแหละบ้านเราให้มันลงกันก็โอเคอยู่
ออกแบบ นะ ดูดิสีล้อสีรถ มันกลมกลืนมากๆอันนี้ต้องทำใหม่
ฝาถังน้ำมัน ใช่ต้องหาให้มันอยู่ให้ได้
อ๋อ โอ้โห อันนี้คือเปิดได้เลยใช้งานได้ปกติ
ใช่ครับ
นะครับนี่แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันครับในส่วนของตัว บังโคลนก็จะมีชิ้นนี้ขึ้นมาอันนี้ทำป่ะพี่
พลาสติกครับ
เอาเป็นพลาสติกใช่ไหม
พลาสติกให้มันรับกัน
สวยอะให้ดูจากท้ายดีกว่าไปดูท้ายกันอีกทีหนึ่ง
เนี่ยไฮไลท์ตรงท้ายเนี่ยฮะยากมาก
หลายคนนะครับที่ทำการแปลงเนี่ยอย่างถ้าเป็นผมคิดนะ แปลงหน้าเสร็จปุ๊บผมก็คงไม่แปลงท้ายไฟท้ายเดิมก็ได้
ใส่คิ้วล้อก็จบแล้วใช่
นี่ไฟท้ายของบอนโคเลย
ใช่ถูกต้อง
ยัดใส่เข้าไปได้ไงพี่
โอ้ยแปลงเยอะนะสเกลมันก็จะมีโค้งเข้ามาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็รับกับขอบเดิม
อ๋อเนี่ย
เข้าขอบเดิมเลี้ยวขึ้นมานี่
ครับ
ไอ้นี่ก็มานี่จบขึ้นตรงนี้
เท่ากับไฟพอดีเป๊ะ
ใช่เหลี่ยมข้างบนมาก็นี่เลยอาจจะเพี้ยนกันหน่อยนะ
เพราะว่ามันขนาดมันไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ไม่ได้ นี่
เท่ากับจริงๆตัวเนี้ยพี่ก็ต้องทำตัวแก้มเนี่ย
ต้องทำ
เพราะจริงๆไฟถ้าผมจะไม่ผิดไฟมันจะต้องมาถึงนี่ใช่ไหม
ใช่
ไฟเดิม มันจะต้องออกมาข้างๆเลยแหละ
ไฟเดิมเน็ก ใช่ใช่
เท่ากับตรงเนี้ยจะต้องทำมาให้เสมอนี่โหแล้วดูเส้นพี่เขา detail รับกับไฟเนียนกิฟ
เดี๋ยวก็รื้อแล้วเนี่ย
หรือแล้วเหรอ
รื้อทำโม
โอ้
เตรียมแปลงให้ลูกค้า
อันนี้คือแท้ ไฟแท้
แท้
แล้วก็อันนี้คือชิ้นแรกของเรา
ใช่
แก้มด้านหลังนี่เราต้องเอาของแท้เข้ามาด้วยพี่
ตอนแรกอะคือมันเป็นกระบะบอกรุ่นเลยเนาะว่ารุ่นอะไรนะนี่มันคือ
ครับ
Raptor V6 กระบะของ Raptor V6
ครับ
เราก็มา custom ใหม่
อ๋อก็คือใช้แก้มของ Raptor V6 เขาเลย
ใช่การแปลงก็คล้ายๆ F150 นั่นแหละ
ครับ
หรือแผงกระบะออกใส่ตัวนี้เข้าไป
อ๋อ ราคาไฟแพงไหมพี่
ไม่แพงนะหมื่นปลายๆ
หมื่นปลาย
Raptor มันจะมีตัวเรดาร์เนาะ
ๆอ๋อ
เซนเซอร์อยู่ในนี้
อยู่ในกล่องนี้เลย นะครับแล้วตัวฝาท้ายพี่อันนี้ฝาท้าย
ฝาท้ายเดิมของ Next Gen บ้านเราเนี่ยแหละ
เดิมๆเลยเหรอ
เดิมๆเรายังหาความคิดไม่ออกว่าจะเอายังไงมันลงตัวแต่มีความคิดแล้วตอนนี้ก็ได้แค่นี้ไปก่อนนะ
อ๋อ
Bronco โลโก้แค่นี้ก่อน
แต่เตรียมแล้วเตรียมที่จะทำแล้ว
แต่เตรียมที่จะทำใหม่
นะครับนี่เขาจะมีเป็นคำว่า Bronco นะครับ มีเหมือนของแท้เลยอันนี้คือซื้อมาติดหรือว่าสร้างเองพี่
สร้างเอง พลาสติก พิมพ์ขึ้นมา
งาน 3D
3D ใช่เนี่ย
เนี่ยเป็น 3D ขึ้นมาปิด
นี่ก็ 3D
เอาเหรอนี่ก็ 3D เหรอ
ใช่ 3D
นึกว่าของแท้มา
ของแท้เบิกอยู่มัน 7,000
โอ้อันเดียวเนี่ยนะ
เบิกมาแล้ว
สุดจัด
<laughs> รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็ใส่ๆไปก่อน
ครับอย่างนี้แสดงว่าตัวกันชนเนี่ยก็สามารถเอาของ Raptor V6 ใส่ได้เลย
โอ้อันนี้ได้หมดเลยฮะ ของแบรนด์ไทยได้หมดเลยได้หมดได้หมด
ครับ นี่เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นกันชนตัวออปชั่นครับ
ออปชั่น
ก็ใส่พวกเซ็นเซอร์ต่างๆได้มีสปอตไลท์มีหูลากนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้คือ
อันนี้สั่งมาจากนอกครับเป็นของแต่งเอาไว้ปิดตัวที่เราไม่ได้ใช้เนาะเราก็ปิดให้มันดูสวยงาม
อ๋อ ตัวลากเฮ้ยแต่เท่นะ
ลากจูง เท่
แพงไหมพี่
6-7 พัน
6-7 พันโอ้โหช่วงล่างเราไม่พาดูแล้วกันเพราะช่วงล่างเนี่ยเป็นช่วงล่างเดิมๆของ Raptor
สปริงยก 1.5
ยก 1.5 หน้าหลังขอด
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ู เฮ้ยยังไงครับเนี่ยมีใส่แว่นด้วยครับ โอ้นะครับทีนี้เดี๋ยวขอดูในเรื่องของจุด fitting หน่อยพี่ข้างใน
ฝากระโปรง
อยากเห็นเลย
อันนี้คือไฮไลท์เลย
คือหลายครั้งเนี่ยเราเห็นรถปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เห็นรอย fitting ด้านใน นะครับแต่วันนี้
ดูเลย
พี่เขาเปิดให้เห็นรอย fitting ด้านในเลยนะครับ เฮ้ยนี่ดูดิ พวกจุดยึดต่างๆเนี่ย
เดิม
ดู
เดิมหมด เดิม
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งมีแค่สร้างเหล็กขึ้นมายึดให้มันแข็งแรงแค่นั้น
ครับเนี่ยตามรอยด้านในเห็นไหมครับ
เดิม
แล้วเหล็กเนี่ยก็บาง
ที่เห็นเหล็กนี่คือเดิมๆจากโรงงานฟอร์ดนะไอ้เนี่ยที่แบบ ตัวนี้
ตัวยึดใช่ไหมตัวขายึดเนี่ย
ตัวยึดเนี่ยตัวยึดเนี่ย เดิมโรงงานฟอร์ดเลย รถทุกคันเปิดมาจะเป็นอย่างเงี้ยโล่งๆเราก็แค่ต่อเหล็กชิ้นที่มันยึดได้แค่นั้นพอแค่นี้ก็อยู่แล้ว
เท่ากับ พี่ทำให้ตัว body ของเราเนี่ยที่เราทำมาใหม่เนี่ยให้มันรับกับตัวเดิมเลย
ใช่ถูกต้องเน้นจะไม่ตัดแต่งรถมากกว่า
แสดงว่าวันดีคืนดีสมมติเจ้าของรถบอกว่าอยากที่เอากลับมาเหมือนเดิม
โอ้ ได้
ได้เลย
เลยไม่มีปัญหา
เฮ้ยสุดยอดนี่ภายในครับจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราก็สามารถเอากรอบเดิมเอาตัวปิดเดิมอ่ะมาใส่ได้เลย
ของ Next Gen รุ่นใหม่ไม่มีตัวปิด
อ่ะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เปิดโล่งๆก็เป็นแบบเนี้ยนี่
นี่
เนี่ยของเดิมมันเนี่ย
ก็คืออันเนี้ยพี่ใช้จุดเดิมมันเลย
ของเดิมมันเนี่ยของเดิมเปิดมาก็โล่งๆโบ๋ๆอย่างเงี้ยแหละ
นะครับนี่คือแก้มเดิมของ Raptor นี่คือ Raptor เลยมาถอด
นี่คือ Raptor ใช่เนี่ยแหละ
นะครับ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ นะครับนี่ก็คือเดิมๆเป็นอย่างนี้เลยข้างในเท่ากับเปิดมาเนี่ยมันเหมือนเดิมใช่ไหมถูกไหมพี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่ขาเดิมยังอยู่
แล้วก็มีชิ้นนี้ที่พี่ทำปิดขึ้นมา
ใช่ ชิ้นนี้คือปิดจุดยึดละ ตัวปิดเก็บงานมันจะมีจุดยึดกระจังจุดยึดไฟ
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นพวกขาเหล็กยึดด้านในแล้วก็มีตัวนี้ปิดไว้ให้มันสวยงาม
ครับ สุดยอดหล่อมากนะครับเรียกได้ง่ายเลยจริงๆคันนี้เนี่ยเป็น Bronco คันแรกในประเทศไทย
ต้อง
จริงๆต้องบอกว่าเป็น Raptor V6 นะครับแปลงหน้าแปลงท้ายแปลงทั้งคันเป็น Bronco คันแรกในประเทศไทยเบ็ดเสร็จพี่ถ้าสมมุติลูกค้าสนใจอยากที่จะทำชุดนี้
แบบนี้เลยเอาแค่ body นะบอกราคาเลยครับ 230,000ครับผม
ครับ 230,000ได้แท้แบบนี้ไหมหรือว่าเป็น
ไม่แท้สิ <laughs> เป็นงานสร้างเป็นงานไฟเบอร์แล้วครับเป็นงานสร้าง
ครับ แล้วจะได้แบบเนียนได้ลงตัวแบบนี้เลย
แบบนี้ครับกระจังแบบนี้กันชนแบบนี้ไฟแบบนี้
ครับ
ไฟเบอร์เหมือนกันฝากระโปรงไฟเบอร์เหมือนกันด้านท้ายไฟเบอร์ซ้ายขวาเหมือนกันเหมือนกันเลย
ได้โป่งแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
230,000
ของสาม
ไม่รวมล้อไม่รวมยาง
ใช่ถูกต้องฮะ
นะครับโอเคก็จริงๆวันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้หล่อมากอยากให้มาดูตัวจริงใครอยากเจอตัวจริงครับมาที่ชลบุรีได้เลย
ได้ครับได้
นะครับสามารถ search ได้เลยนะครับชนะ e-sport
ใช่
map ลงมาที่นี่เลย
ใช่ใช่
นะครับแล้วสมมุติถ้าใครอยากจะติดตามพี่ผ่านทางโซเชียลสามารถติดตามได้ที่ไหนพี่
ก็เพจชนะ อีสปอร์ตเลยครับผม
ครับ
search หาง่ายๆเลยครับผม
นะครับก็สามารถ search แล้วก็เข้ามาคุยกับพี่เขาได้
ได้ครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยรับทำงานฟอร์ดแบบเยอะมากมีหลากหลายรูปแบบ
ใช่
นะครับใครอยากดูข้อมูลก็เข้าไปดูข้อมูลใน Facebook ของพี่เขาได้
ครับ
นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับ
กราบขอบพระคุณฮะ
ต้องบอกเลยว่าจริงๆรบกวนพี่ตั้งแต่เช้าเลยเพราะวันนี้มา3คลิปแล้วนะเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่บอกเลยว่ายังมีอีกหลายคันเจ๋งๆครับ
มีอีกมีอีก
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผม2คนขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับใครเข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ